นายสุรศักดิ์มงคลชัยสิทธิ์เจ้าพนักงานขนส่งชำนาญงานสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวกระบี่ตำรวจน้ำกระบี่ปภ.กระบี่อบจ.กระบี่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเรือตรวจการเจ้าท่า1301และเรือเจ้าท่า189ออกลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวและคุมเข้มเรือโดยสารนำเที่ยวทุกประเภทที่ให้บริการนำเที่ยวบริเวณทะเลเกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่สำคัญโดยตรวจสอบอุปกรณ์ช่วยชีวิตเสื้อชูชีพประจำเรือให้พร้อมใช้งานและผู้โดยสารทุกคนต้องสวมใส่เสื้อชูชีพขณะโดยสารอยู่บนเรือห้ามบรรทุกเกินจำนวนที่ได้รับอนุญาตเบื้องต้นพบว่ามีนักท่องเที่ยวบางคนไม่สวมใส่เสื้อชูชีพเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตักเตือนและกำชับให้ทางมัคคุเทศก์นำเที่ยวและผู้ประกอบการแนะนำให้นักท่องเที่ยวสวมใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งที่นั่งเรือโดยสารไปท่องเที่ยวนายสุรศักดิ์มงคลชัยสิทธิ์เจ้าพนักงานขนส่งชำนาญงานสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่กล่าวว่าในช่วงนี้ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่มีวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวันได้รับมอบหมายจากนายมานะนวลหวานผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่ให้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญต่างๆทางทะเลเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก